นะครับตามมาด้วยสีเหลืองนะครับ
ตามห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตามมาด้วยสีเหลืองนะครับ
อ่ะใครเข้ามาแล้วมาเลยลูก
อุ้ยอุ้ยสะดุด
ส่วนมัธยมนะครับก็พักนะครับที่บริเวณนี้นะครับอย่าไปที่อื่นนะครับลูกซื้อขนมได้เพราะว่าเราไม่มีนมให้กับมัธยมนะมีเฉพาะในประถมนะครับ
สีเหลืองนะครับ
แล้วก็วง โยธวาทิตวงโมเดลเล่นของโรงเรียน
ทีม leader นะสีเหลือง
อนุบาล
ร้อนเลยครับชุดนี้
วัด
บอกเลย
โชติอัครยการามนะครับก็พักผ่อนไปก่อน โดยมีอาหารว่างจัดเตรียมไว้รวมทั้งโรงเรียนแต่ละทุกห้องนะครับ ซึ่งอยู่ที่อาคารอนุบาลนะครับ
นี่ครับตามมาด้วยพระอาทิตย์เหมือนเดิมครับ
ประถมดื่มนมนะครับคุณครูครับ
ตามมาด้วยชุดพระอาทิตย์เหมือนเดิมครับ อียิปต์ครับฟาโรห์
ท่านผู้อำนวยการแจ้งว่าให้คุณครู ประจำชั้นนะครับนำนักเรียนดื่มนมครับโดยถังนมอยู่ที่
ซอมบี้เหมือนเดิมฮะ
ด้านหลังนะครับคุณครูตามห้องแล้ว ให้คุณครูนำถังนมมาให้เด็กรับประทานที่หอประชุมครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรวมตั้งขบวนที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นรบกวนครูประจำชั้นนิดนึงนะครับ ได้นำถังนมมาบริการให้กับเด็กๆนะครับส่วนใครไปเข้าห้องน้ำแจ้งคุณครูด้วยครับลูกใครเข้าห้องน้ำแจ้งคุณครูนะครับเดี๋ยวถ้าผู้ปกครองท่านใดจะให้ลูกดื่มน้ำนะครับก็ ช่วงนี้มีเวลาตามอัธยาศัยนะครับเชิญเชิญเข้ามาด้านในดูลูกๆของคุณครูได้ให้ของท่านผู้ปกครองได้เลยนะครับ
สีเหลืองครับสีเหลืองก็จะหมดแค่ตรงนี้นะฮะ
เพราะเดี๋ยวเราจะมี
แล้วก็จะต่อด้วยสีชมพูนะฮะ
ให้นักเรียนดื่มนมด้วยนะครับนักเรียนดื่มนมนะครับ
นี่ครับ จบสีเหลืองที่ตรงนี้นะครับ
รบกวนครูประจำชั้นทุกท่านนะครับ น้ำดื่มก็คือนมนะครับ
ปิดท้ายด้วยสีชมพูครับแล้วก็จะพักสิบนาทีนะฮะ
ซึ่งตอนนี้นะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมไว้
นี่ครับนำมาด้วยซูเปอร์ฮีโร่นะครับปั่นจักรยานนะฮะ
โดยถังนมอยู่ที่ หลังหอประชุมนะครับ
ก็
หลังอาคารมารีอาเพราะฉะนั้นรบกวนครูประจำชั้นทุกท่านนะครับ
เจ้าหญิงที่ถือป้ายสีชมพูนะครับพิงค์ เจ้าชายถือธงนะครับ
ช่วยนำนมนะครับมาบริการกับลูกๆหรือถ้าครูไม่สะดวกนะนำลูกๆไปดื่มนมที่ด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วกลับเข้าที่เดิม
ตามมาด้วยชุด leader สวยงามนะครับ เป็นครั้งที่ห้าสิบแล้วนะครับในการจัด
ถ้าคุณครูท่านใดไม่สะดวกนะครับคุณครูนำ
การกีฬาสีของโรงเรียนวันทามารีอาราชบุรีนะครับ
เด็กๆของคุณครูและลูกๆของคุณครูไปดื่มนมในห้องด้านหลังได้นะครับหรือคุณครูจะยกถังนมมาดื่มที่หอประชุมได้เช่นเดียวกันนะครับคุณครูรีบนิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาไม่มากนะครับเราจะเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามกีฬานะครับ ดังนั้นรบกวนครูทุกท่านนะครับนำนักเรียนดื่มนมให้เรียบร้อยครับ
นี่ครับก็เป็นสีชมพูนะฮะ
ใครจะเข้าห้องน้ำนะครับเตรียมไปเข้าให้เรียบร้อยนะครับไปเข้าให้เรียบร้อยเลยขอคุณครูไปนะครับ และก็ขอคุณครูช่วยบริการในเรื่องของนมครับ ถ้าคุณครูไม่สะดวกนำถังนมมาบริการเด็กๆให้คุณครูนำเด็กๆไปที่ถังนมครับ
ก็จีก็จีก็จี
เพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับของโรงเรียนได้เตรียมถังนมไว้สำหรับผู้เข้าเรียนช่วยดื่มด้วยครับ เดี๋ยวจะหมดตอนเย็นซะก่อนนะครับ เราตั้งไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
แล้วก็จบสีชมพูแล้วนะฮะ
คุณจะเดินทางที่ไปได้เลยนะครับถ้านักเรียนบางคนไม่อยากดื่มนมก็ไม่ต้องบังคับนะครับอาจจะอยากทาน
เดี๋ยวไปดูในสนามกันครับ